Hilux Diesel HEV Concept แต่ผมว่าคันเนี้ยคนไทยน่าจะรอคอยกันบ้านเราดีเซลเขาใช้กันปกติอยู่แล้วเนอะหนึ่งโอ้โหแปดสิบร้อยการออกตัวกระชับขึ้น แต่ feel การขับเนี่ย ผมว่าพวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้าแน่เลยเนี่ยใช่ไหมฮะเออใช้ได้แล้วก็ช่วงล่างเนียนขึ้นสองหนึ่งโอ้โหโอ้ feel Revo เลย ขอพวงมาลัยแบบนี้นะใช่
ดีกว่านี้ค่ะ
เอาดีกว่านี้ด้วย กระบะไฟฟ้าน่าใช้มากยิ่งขึ้น เกียร์เป็นไฟฟ้านะไปเก้าสิบร้อยลองเรื่องช่วงล่างกันนิดนึง นี่ feel เฮ้ยพื้นที่มันเป็นแบบลอนๆแบบนี้ โอ้โหแบบเดียวขวา ตรงนี้เนาะขวา FCEV ไฮโดรเจนไปครับผม อุ้ยแปดสิบร้อยโอ้แต่ feel ช่วงล่างผมว่าหนึ่ง lane change มาลอง Prius กัน สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเป็นไฮบริด โอ้ นี่ หกสิบ แปดสิบ ร้อยลงมาสวย คือไม่ต้องแต่งก็สวยเลย ทั้ง สาม รุ่นน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาร่วมงานแข่งนะ Idemitsu Super Endurance สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นการแข่ง สิบ ชั่วโมงนะ ปีที่แล้ว ยี่สิบห้า นะครั้งนี้ drop ลงมาหน่อยแต่ความเดือดเหมือนเดิม เพราะโตโยต้าเนี่ยเขามาออกบูธนะทั้ง จี อาร์ นะฮะแล้วก็การทดสอบรถนะที่บอกเลยว่าเป็นประจำทุกปีเขาจะต้องมีรถใหม่ๆ มาให้เราลอง และปีนี้พิเศษมากๆเลยนะครับคลิปนี้เราจะพาไปลองตัว Toyota Prius นะตัว สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับที่จะมาขายในบ้านเราเนี่ยแหละสเปคนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า อัตราเร่ง feeling การขับขี่ driving dynamic เบื้องต้นนะต้องบอกงี้มันสั้นๆ ทุกรุ่นเลย เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปลองกันนะ เท่านั้นยังไม่พอเขามีขุมพลังทางเลือกในกระบะโลกอนาคตนะครับนี่สามคันด้านหลังเลย คันสีเขียววันนี้นะครับ Hilux Diesel HEV Concept เป็นตัวดีเซลไฮบริดนะครับที่เขาบอกว่าจุดเด่นคือเวลาเติมดีเซลเต็มถังเนี่ย range การวิ่งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย เลยนะครับความสนุกสนานการออกตัวที่มันกระเตื้องมากขึ้น แล้วก็เรื่องของอ่ะ range การวิ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันดีกว่าความเป็น Revo ปกติ และที่สำคัญเลยนะครับเขาบอกว่ามีการปรับจูนหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเราไปลองใน route เดียวกันทั้งหมดนะครับคันนี้ไม่พอผู้ชมเรามีอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นตัวรถเราเคยลองมาแล้วตัว Hilux Revo E นะครับปีที่แล้วเป็นตัว BEV ครั้งนี้เป็นตัว Revo E คืออะไรคือกระบะไฟฟ้านะครับเขาบอกว่าปีนี้มีการพัฒนาให้มันเหมาะกับการขับขี่ แล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นคล้ายๆคอนเซ็ปต์ใช่ไหมแต่ปีนี้มันจะมีความเป็นรถ production car มากขึ้นนะครับนี่คือ HEV ดีเซล นะ เอช อี วี Diesel อันนี้คือ BEV นะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นคอนเซปต์นะครับแต่คันเนี้ยจะมีความใกล้ production car มากที่สุด และคันสุดท้ายอันนี้คือขุมพลัง FCEV คืออะไรคือขุมพลังที่เป็นตัวไฮโดรเจนนะครับเติมไฮโดรเจนไปแล้วก็จะมีตัว fuel stack นะครับทำปฏิกิริยาให้มันเกิดไฟฟ้า อาจจะวิ่งได้เหมือนไฟฟ้านะครับแต่คุณไม่ต้องชาร์จ คุณเขาเรียกว่าเติมไฮโดรเจนเอานะครับ FCEV กับตัว HEV ตัวดีเซลเนี่ยยังเป็นคอนเซปต์แต่ตัว BEV เนี่ยใกล้ความเป็น production แล้ว คลิปนี้สนุกแน่นอนเราลองนะครับใน route ใน station เดียวกันทั้งศูนย์ถึงร้อยทั้งไฟ Driving Dynamic ทั้ง สี่ รุ่นนะครับ พร้อมๆกันเลยนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอยเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่อร่อยที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับนะครับ ขุมพลังทางเลือก Multi Pathway นะครับของ Toyota กันดูซิว่าขุมพลังต่างๆ เขาขับเป็นไงและน่าสนใจขนาดไหน ไปลองขับกันเลยครับ อ่ะคุณผู้ชมนี่เราขึ้นมาคันนี้ก่อนเลยตัว Hilux BEV นะครับ ปีที่แล้วเราขับมาแล้วแต่เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ย ปรับปรุงให้มันขับได้เหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปมากขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูซิว่าออกตัวศูนย์ถึงร้อยนะครับ ลองเลี้ยวโค้งลองอ่า driving dynamic ดูกันซิว่าเป็นไง แล้วเดี๋ยวเราขยับไปตัว FCEV แล้วก็ท้ายสุดเราจะขยับไปคันข้างหน้านะครับ ตัว HEV Diesel นะครับ ก็คือดีเซลไฮบริดนั่นเอง โอเค ปรับพวงมาลัยนิดนึงศูนย์ถึงร้อยนะครับ มาดูกันเขาบอกว่ารถไฟฟ้านะครับ ตัว Hilux ครั้งนี้เนี่ย น่าจะแรงที่สุด เพราะมันเป็น feel รถไฟฟ้านะครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ ลองไปพร้อมกันนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ เพื่อนๆที่ได้มาลองกระบะทั้ง สาม ขุมพลังนะครับ ก็คือตัว Multi Pathway นะฮะนี่เกียร์เป็นไฟฟ้านะเหยียบเบรกบิดนะครับ ก็ใครใช้รถไฟฟ้าอยู่ feel แบบนี้แหละโอ้แต่นี่คือเป็นครั้งแรกนะที่รู้สึกว่าขับกระบะแล้วมันเงียบๆแบบเนี้ยไป สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นเทคให้แล้วกันว่าเท่าไหร่นะครับ โอ้นี่ขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบได้เลยอันนี้ soft brake นะครับไปตาม route เลยแล้วเดี๋ยวเลี้ยวไป ลองเรื่องช่วงล่างกันนิดนึงนะครับเบรกนิดนึง นี่ feel เฮ้ย feel มันนุ่มกว่า Hilux Revo ปกติด้วยนะรู้สึกว่ามันแบบเนียนๆอ่านี้ความเร็วประมาณสี่สิบนะครับเขาให้ลองเรื่อง พื้นที่มันเป็นแบบลอนๆแบบนี้ดูช่วงล่างซิว่าเป็นไง ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่าคันเนี้ย feel มันจะไม่เหมือนขับกระบะจะไม่เหมือนว่าช่วงล่างเป็นแหนบอะ มันจะเนียนๆมันจะไปแบบ แต่รู้สึกได้นะว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนเยอะกว่าพวกรถเก๋งแต่มันนุ่มพอสมควรเลย นะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่เป็นกลุ่มซื้อไปเพื่อเดินทางเองหรือขนย้ายสัมภาระแต่จริงๆอ่ะรถไฟฟ้าโหลดได้ไม่เยอะนะครับสู้พวกดีเซลไฮบริดเหมือนคันข้างหน้าไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราลองสลาลอมนะครับความเร็วสักประมาณห้าสิบ นี่เดี๋ยวลองดูเรื่องของ driving dynamic นะครับ ไปได้ไหมฮะห้าสิบนะไปสาม สอง หนึ่ง โอ้โหแป๊บเดียวเร็วขวา ซ้ายข้างหน้า lane change ใช่ไหมฮะตรงนี้เนาะไปขวา อือหือ ใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยคือ มันเนียนอะมันเนียนกว่าความเป็นกระบะทั่วไปแล้วก็อัตราเร่ง อาจจะไม่ได้เป็นแบบ performance เอียดเหมือนโหรถไฟฟ้าแรงๆแต่ก็กระชับพอตัวใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราขยับถอยไปใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมขยับถอยไปเป็น FCEV นะครับไปลองดูซิว่าเหมือนกันหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยมอเตอร์มันใกล้เคียงกันแต่แค่ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวขุมพลังไฮโดรเจนนะไปกันต่อครับ อีกคันหนึ่งเพื่อนๆ FCEV นี่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวขึ้นไปแล้วไปลองต่อคันนี้เราลองแล้วแล้วเดี๋ยว ท้ายเราไปลองตัว HEV Diesel อ่ะเมื่อกี้ผมไปขับตัว BEV มาแล้วนี้เป็นตัว FCEV
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะผมดูข้างนอกมาเนี่ยตรงคันข้างหน้าที่ใส่แบตอันนี้เปลี่ยนเป็นถังไฮโดรเจนถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องข้างหน้าเป็นแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง คันนี้เป็นถังไฮโดรเจนขวาลง อ่าใช่ครับ โอเค
โอเคนะครับเมื่อกี้เราไปลองขับตัว BEV มาแล้วนะครับครั้งนี้เรามาลอง FCEV นะครับอีกหนึ่งขุมพลังทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะน่ารุ้นมากๆเพราะว่าเป็นการเติมตัวไฮโดรเจนเข้าไปนะฮะแล้วคุณก็สามารถขับได้เนียนๆเหมือนรถไฟฟ้าเลย นะเดี๋ยวลองดูนะเมื่อกี้ออกตัวเอียดใช้ได้นะคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปลองในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับแล้วก็คันสุดท้ายเดี๋ยวจะขยับไปตัว HEV Diesel ผมว่าคันนั้นน่าลุ้นมากนะครับดีเซลไฮบริดเนี่ยหลายๆคนรอคอย ไปครับผม อุ้ย อู้อู้ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ก็เฮ้ยเหมือนตรงนี้ผมรู้สึกว่ามาไวกว่าหรือเปล่า จากจากที่จับเพราะเมื่อกี้ผมกดมาเต็มตัว BEV ตรงเนี้ยถึงประมาณร้อยสิบ <laughs> แต่ feel มันจะมีเสียงเหมือนการทำงานอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ จะไม่เหมือนรถ อี วี เนาะที่แบบเงียบเลย
ใช่ครับ มันมีการทำปฏิกิริยาข้างหน้า
ครับ
ส่งไฟฟ้าไปข้างหลัง
เขาจะมีตัว stack ใช่ไหมฮะที่ใช่ไหมเป็น cell stack ที่ให้ตัวไฮโดรเจนเนี่ยมาเจอออกซิเจน
ใช่ครับ fuel cell stack อยู่ข้างหน้า
และเกิดไฟฟ้าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ โอ้ พี่รู้ดีมาก
<laughs> ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
ครับผม
โอ้แต่ feel ช่วงล่างผมว่าคล้ายๆกันนะ
ครับผม
เนียนๆแน่นๆอ๋อ
ช่วงล่างเดียวกับ บี อี วี เลยครับ
แต่ตัว เอช อี วี Diesel ช่วงล่างเดียวกันกับสองคันนี้ไหม
อ่าอันนี้ยัง
ไม่ไม่บอกไม่ได้ไม่เป็นไรครับ <laughs> เอาเท่าที่บอกได้
ยังบอกไม่ได้ ครับผม ครับผม
<laughs> แต่คันนี้บอกได้ไหมแรงม้ายังบอกไม่ได้เหมือนกันยังไม่ได้โอเค
ยังไม่ได้ครับผม
นะครับ ก็เขายังเขายังเป็นคอนเซปต์อยู่คุณคุณผู้ชม
ยังเป็นแค่คอนเซ็ปต์ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ออกตัวไปความเร็วสักประมาณห้าสิบเหมือนกันนะสาม สอง หนึ่ง โอ้โห เนียนเลย เนียนเลย lane change เออ ผมว่า feel การขับ Driving Dynamic คล้ายๆ บี อี วีแต่
อืม
แอบแรงกว่า ในความรู้สึกนั้นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้มีเครื่องจับแต่เมื่อกี้
ครับ
ลองแล้ว ไม่แรงกว่าก็เท่าๆกันอะระยะเวลาในการเติมมันน้อยกว่าการชาร์จไฟใช่ไหมฮะ
มันสั้นกว่าใช่ครับผม
อันนี้แหละ นี่คือตัว FCEV เดี๋ยวเราขยับไปตัว HEV ดีเซลต่อนะครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพวงมาลัยโอ้โหพวงมาลัยกับเกียร์นี่ Land Cruiser เลย
ใช่ค่ะใช่ Prototype นะคะ
prototype เนาะ โอเคคุณผู้ชมนี่ตอนนี้เราอยู่บน Hilux นะครับที่เป็นตัวดีเซล HEV นะดีเซลไฮบริดนั่นเองแต่ยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะ ซึ่งเรามาลองขับครั้งแรกแล้วก็ความน่าสนใจคือ range การวิ่งเขาเนี่ยเต็มๆคือประมาณ พันสองร้อย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือจะมี range ที่ไกลกว่าดีเซล pure ๆนะปกตินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เรียนมาข้างบนเมื่อกี้การออกตัวก็จะสนุกกว่าด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีดีฮะเดี๋ยวไปลองกันเพราะเมื่อกี้ผมลองตัว BEV มาแล้ว แล้วก็ตัว FCEV มาแล้วนั้นก็คือสไตล์แบบรถไฟฟ้าเลยนวลนวลเนียนๆ
ค่ะ
แต่ผมว่าคันเนี้ย คนไทยน่าจะรอคอยกัน เพราะว่าบ้านเราดีเซลเขาใช้กันปกติอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
พอมีไฮบริดมาเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับคุณผู้ชมศูนย์ถึงร้อยด้านหน้านะครับกลับรถแล้วก็ไปลองสลาลอมดูความดูนะฮะว่าความเร็ว ห้าสิบ เนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
คลิปนี้เราจะรวมกันไปเลยนะครับอ่ะ ลองไปนะครับเข้าเกียร์ D
ไปค่ะ ค่ะ
โอเค ตอนนี้สเปคเรื่องแรงม้าแรงอะไรยังไม่ยังบอกไม่ได้ยังไม่ใช่โอเคเป็นคอนเซปต์เนาะ
ยังบอกไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ โอเค
ครับ เดี๋ยวเรากระทืบคันเร่งไปพร้อมกันนะ ดูซิว่ากี่วิสาม สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้ หกสิบ แปดสิบ ร้อยโอ้โหก็คล่องตัวใช้ได้นะครับอันนี้คือ feel แรกนะผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะได้ลองอีกเดี๋ยวจะมาลองเพิ่มเติมให้ดูแต่นี่คือการออกตัวกระชับขึ้นรู้สึกว่ามันมาไวขึ้นแต่ feel การขับเนี่ยผมว่า ยังมีความใกล้เคียงกับ Revo ปกติอยู่แต่รู้สึกว่าคล่องตัวขึ้น
ค่ะ
เนี่ย driving dynamic ช่วงล่างแต่ ผมว่าพวงมาลัย พวงมาลัยไฟฟ้าแน่เลยอันนี้
ไฟฟ้า
<laughs> ใช่ไหมฮะเพราะว่าคล่องตัวกว่าแล้วก็เบากว่านะครับ
ใช่ค่ะ
Revo ที่เป็นรุ่นที่ขายอยู่ทั่วไปนะครับนี่เออใช้ได้แล้วก็ช่วงล่างเนียนขึ้น มันจะมีอาการแบบ bumpy road เนี่ยรู้สึกได้เหมือนกันแต่เนียนกว่านะครับโอ้โหน่าสนน่าสนเนี่ย นี่คือขุมพลังในโลกอนาคตนะครับที่ทาง Toyota เนี่ยพัฒนามาก็จะมีทั้ง FCEV BEV นะดีเซลไฮบริด เดี๋ยวเบรกตรงนี้นะครับ โอเคออกตัวนะครับไปสาม สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่นี่เนี่ย feel Revo เลยนี่แต่ดีกว่า พวงมาลัยขับง่ายมากนะครับ น่าสนใจน่าสนใจนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของการลองของผมนะครับมีทั้ง Prius นะครับอันเนี้ย เชียร์มากๆนะครับชาวไทยรอคอยแล้วก็ Hilux ทั้งสามขุมพลังที่เป็นโลกอนาคตนะครับแต่ตัว BEV เนี่ยใกล้เคียงกับ production car ที่สุดแล้วถูกต้องไหมฮะเพราะถ้าทั้งสองคันนี้เป็นคอนเซปต์อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาใจช่วยครับรถดีทั้งสามรุ่นเลย
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากฮะขอพวงมาลัยแบบนี้นะ
ได้ค่ะดีกว่านี้ค่ะ
<laughs> ใช่ เอาดีกว่านี้ด้วยโอ้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าคุณผู้ชมนะเรามาลอง Prius กันนะครับ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเป็นไฮบริดเนาะเดี๋ยวเราศูนย์ถึงร้อยตรงนี้นะครับไปกระทืบนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โอ้เอียดเลยเอียดเลย traction ติดเลยนะครับนี่หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับก็ผ่อนๆหน่อย โอ้คันนี้เรียกได้ว่าเป็น กระแสมากๆเลยนะครับชาวไทยเนี่ยอยากให้มาขายมากๆเพราะว่าทรงมาสวยคือไม่ต้องแต่งก็สวยเลยนะฮะทรงมาดีมาก เป็น first im ในการขับนะครับนี่เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะฮะความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อู้แต่รถเนี่ยเขาจะมาเป็นทรงแบบ สปอร์ตเลยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมรีวิวตัวที่เขาแต่ง อันนั้นน่ะแต่งขั้นสุดเลยนะครับอันนี้คือรถ standard เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับเบื้องต้นก็เขาเอามาขายเป็นทางการแล้วก็มีทริปทดสอบเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองเต็มๆให้อีกทีหนึ่งในสเปคขายไทยนะครับนะฮะไม่เกินนี้ไปสาม สอง หนึ่ง
โอ้โหคล่องตัวใช้ได้ ดู ดู lane change ตรงนี้นะครับ โอ้โห คล่องตัวใช้ได้เลยนะครับ โอ้โห รอลุ้นเลยนะฮะ มาขายเถอะ <laughs> คนไทยรอเยอะนะฮะรุ่นนี้เอาใจช่วยใจช่วยนะ ผมเป็นอีกหนึ่งเสียงให้ เพราะว่า เพื่อนๆหลายคนนะครับ รอคอยการมาของ Prius มากๆนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของการทดสอบนะครับ ทั้ง Prius นะฮะ ตัว Hilux Revo ตัว HEV Diesel BEV Revo E คันนี้นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายตัว FCEV ทั้ง สาม รุ่นน่าสนใจมากๆนะครับ ผมว่ามันเป็นแนวทางในอนาคตแหละของ Toyota ที่หลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยกันมานะครับ แล้วก็แอบเอาใจช่วยเพราะว่าเฮ้ยคันนี้ขับสนุกนะ ช่วงล่างพวงมาลัยคือได้ลองตัวพวงมาลัยไฟฟ้าครั้งแรกเนี่ยโอ้โห ขับดีขึ้นเยอะเบาขึ้น อาการต่างๆ เก็บอาการเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ